นะครับผมสวัสดีครับพบกันช่องหนุ่มหนองคายนะครับ เมื่อนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่สิบสี่ นะครับ มาตกปลานะพี่น้อง วันเสาร์ที่สิบสี่พฤษภาสองห้าหกห้านะครับมาตกปลาที่ฝายบ้านหนองหมื่นนะจ๊ะ ฝายบ้านหนองหมื่นน้ำล้นฝายพอดีครับแกมาตกปลากดปลากระแยงครับผมก็ได้ปลากระแยงหลายตัวแล้วละ นะพี่น้องคุณเล็กน้อยเสื้อแดงๆเล่นในมุมพุ่นนะครับ เอออันนี้ก็แค่บ้าน นักตกปลานะครับ ทางพูนไกลๆพุ่นนะครับ เข้าเจ้ากับไซมองนะครับพี่น้องไซมองหน้าฟ้านี่อันเห็นเป็นขวดลอยๆอยู่นี่ก็เนี่ยพวกนี้ก็มองนะครับพี่น้อง ก็โยนได้ไม่ไกลโยนได้ใกล้ๆนะครับ ก็พอได้โตให้กับเขาอยู่พี่น้องแล้วเบิ่งโตปลาพี่น้อง นี่ ครับผมปลาขยงปลากานะครับปลาหมอช้างเหยียบ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นแมงเม่านะพี่น้องนี่แมงเม่านะครับ เหยื่อแมลงเม่า แมงเม่าเหงาใจนะ นี่เหยื่อแมงเม่านะครับ ก็พอมีผลงานอยู่ครับพี่น้องเอาเบ็ดมาคันเดียวครับ เอาเบ็ดมาคันเดียวนะ ครับผม โอเคเอานาทีกว่าแล้วครับ ก็คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝนก็ตก หนาวครับ <laughs> มาถึงตั้งแต่บ่ายโมงกว่านะครับฝนตกก็จะได้ตกปลากับบ่ายสองกว่า นะรอฝนหยุดนะครับตอนนี้ก็ลงเม็ดไปปล่อยอ่าของผมกินแล้วเด้อนี่ เมื่อกี้คันกระตุก นะ เดี๋ยวได้พี่น้องนะหามุมกันเด้อ อ่าครับผมเมื่อกี้ก็บ่อยู่นะครับพี่น้องไม่อยู่เด้อ ก็ว่ากำลังสิปิดคลิปพอดีปรากฏว่าปลาตอดเบ็ดนะครับแต่ว่าบ่ได้โต ทางฝั่งนู้นเห็นว่าได้ปลากดแล้วนะครับ พากันได้ปลากดแล้วเด้อ ครับผมเอา คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและกดติดตามครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ